ระวังอย่างเดียวเลยก็คืออย่าให้สาวๆเนี่ยมาโดนตัวไม่งั้นนะมันติดง่ายจัดติดทุกคนผมก็เคยนะก็ขายของอยู่ดีๆนี่แหละพกม้าเสพนางไปด้วยลูกค้าเนี่ยแน่นมากวันนั้นนะเพิ่ไปโดนตัวลูกค้าผู้หญิงอยู่คนหนึ่งคราวนี้ผู้หญิงคนนั้นนะมาซื้อของผมทุกวันเลยมายอดมาจีบผมหนักสุดเลยนะชวนผมขึ้นห้อง ผมอะได้ยินชื่อเสียงของม้าเสพนางมานานแล้วแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรก็คิดว่ามันเป็นเรื่องตลกเป็นเรื่องเพ้อฝัน ไอ้ประเภทว่าชาวบูชาแล้วอะจะได้เมียสวยเมียสาวเหมือนนางฟ้านางสวรรค์หรือไอ้พวกโชคลาภเงินทองมากขึ้นเนี่ยแต่ถ้าถามความรู้สึกของผมจริงๆนะเมื่อสมัยก่อนเนี้ยผมเชื่อว่าทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่ที่ตัวเราทำพอมีเงินเดี๋ยวสาวๆก็เข้ามาหาเองแหละ พอเกิดเรื่องกับตัวเองเนี่ยถึงได้รู้ก็ได้ม้าเสพนางนี่แหละครับช่วยชีวิตผมไว้ตอนนั้นนะผมขายของที่ตลาดอยู่รายได้วันละ 2-3,000 บาทครับก็ถือว่าเหลือกินเหลือใช้เลยนะมีเงินกินมีเงินเที่ยวพอเก็บร้านเสร็จนะผมก็ออกหาสาวๆแล้วช่วงนั้นนะก็ใช้เงินเยอะแบบสบายๆเลยแต่พอไอ้โควิดเข้ามาเนี่ยชีวิตผมพังยับเยินจากที่เคยมีรายได้เที่ยวทุกวันก็ไม่พอใช้จ่ายหมุนเงินไม่ทันแถมยังเป็นหนี้ผมเนี่ยต้องไปยืมเงินคนอื่นมาใช้ บางวันเนี่ยไม่มีลูกค้าบางวันเนี่ยก็ต้องรีบปิดร้านเพราะไม่มีเงินหมุนจากที่เคยกินเที่ยวหาสาวๆได้ทุกวันผมก็ไม่มีเงินไปแถมร้านต้องมาปิดอีกเพราะไอเชื้อโรคระบาดทีเนี้ยผมเนี่ยเหงาหนักเลยอย่างที่ทุกคนรู้แล้วครับไอเชื้อโรคโควิดเนี่ยมันระบาดหนักมากผมเนี่ยก็อยากมีเมียกับเขาบ้างแต่ก็จีบสาวไม่เคยติดพอมีเงินสาวก็เยอะแต่พอไม่มีเงินเนี่ยไม่มีใครมองเลยผมเห็นคลิปม้าเสพนางของเพจนี้เนี่ย คนใช้เนี่ยรีวิวกันเยอะมากๆว่าใช้แล้วเนี่ยได้ผลดีจริงผมก็เลยเกิดอยากลองก็กะจะลองดูแค่499 บาทจะได้ผลสักแค่ไหนกันแต่ถ้าไม่เห็นผลเนี่ยผมจะพูดเลยว่างมงายเชื่ออะไรไม่เข้าท่าตอนแรกที่ซื้อเนี่ยผมมาคิดท้าทายก็ซื้อมาพกไว้เฉยๆนั่นแหละไม่ได้ท่องคาถาอะไรด้วยซ้ำแต่ไม่น่าเชื่อครับ3 วันเท่านั้นแหละลูกค้าเนี่ยมาจากไหนไม่รู้เต็มเลยมาซื้อของผมของเนี่ยไม่พอขายเลยผมก็คิดนะ ไหนลองท่องคาถาดูสิถ้ามันดีจริงๆเนี่ยวันอื่นมันต้องขายได้ด้วยแต่มันเกิดขึ้นจริงๆครับ ร้านอื่นเนี่ยเงียบคนมาซื้อร้านผมเนี่ยรุมกันเต็มเลยถ้าวันไหนไม่พกไปเนี่ยมันก็เฉยๆครับแต่ถ้าวันไหนพกไปด้วยเนี่ยลูกค้าจะมารุมซื้อแบบมืดฟ้ามัวดินเลยมันเหมือนมีแรงดึงดูดนะครับ ไอ้ส่วนตัวผมเนี่ยก็มีลกแมวอยู่แล้วก็ถือว่าโอเคอยู่แต่ลกแมวเนี่ยมันจะเห็นผลบ้างไม่เห็นผลบ้างเอาตรงๆก็ไม่เท่าไหร่ผมจึงศรัทธาม้าเสพนางคูบาวังอย่างมากก็กะว่าจะซื้อสำรองไว้อีกตนหนึ่งกลัวหายแต่ผมไปสะดุดตากับสีผึ้งผมก็เลยสั่งสีผึ้งมาแทนทางเพจบอกว่าถ้าบูชาสีผึ้งคู่กับม้าเสพนางจะแรงมากที่สุดแต่มันก็จริงนะแต่ระวังอย่างเดียวเลยก็คืออย่าให้สาวๆเนี่ยมาโดนตัวไม่งั้นนะมันติดง่ายจัดติดทุกคนผมก็เคยนะก็ขายของอยู่ดีๆนี่แหละพกม้าเสพนางไปด้วยลูกค้าเนี่ยแน่นมากวันนั้นนะเพิ่ไปโดนตัวลูกค้าผู้หญิงอยู่คนหนึ่งคราวนี้ผู้หญิงคนนั้นนะมาซื้อของผมทุกวันเลยมายอดมาจีบผม หนักสุดเลยนะชวนผมขึ้นห้องถ้าผมชอบคนไหนนะผมแค่เอาสีผึ้งเนี่ยไปป้ายลงผมทุกลายเลยทุกวันเนี้ยผมไม่ต้องไปหาสาวๆที่ไหนแล้วพอเก็บร้านเสร็จนะมีสาวๆมานั่งรอทุกวันเลยแถมยังมีโชคลาภอีกนะถูกหวยงวดเว้นงวดสุดยิ่งกว่าลกแมวอีกใครไม่เชื่อก็ลองดูนะครับส่วนตัวผมเนี่ยเชื่อและศรัทธาม้าเสพนางครูบาวังเป็นอย่างมากยิ่งช่วงเนี้ยถ้าใครบูชานะพี่ก็แถมสีผึ้งให้อีกด้วยคุ้มยิ่งกว่าเดิมไปอีกแต่ต้องระวังของปลอมก็ด้วยนะครับพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดมาถามผมผมก็บอกว่าผมเนี่ยบูชาม้าเสพนางแต่เขาดันไปซื้อของถูกซื้อมา 199 ถึง 200 บาทโดนหลอกกันทั้งนั้นก็เลยบอกไปว่าต้องซื้อที่เพจนี้เท่านั้นของแท้เห็นผลจริงๆครับ